เออเฮ้ยหัวฉลามโคตรน่ากลัว หางเจ้าฉลามไปเลยละกัน โอ้โหยโอ้วิ่งช้าแต่ก็ตีแรง หวดทีห้าสิบสองมาเจ้าบอส โอ้โหเลือดสองร้อยสามสิบอุ้ยปะทะกันโป๊ะโป๊ะอย่าโป๊ะเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Merge Animal Fight สัตว์ผสมร่างออกสู้ นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการผสมร่างสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์จำพวกอื่นๆ เราจะต้องนำชิ้นส่วนอวัยวะของสัตว์ชนิดต่างๆ มารวมร่างเพื่อเพิ่มพละกำลังตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเลือด พลังการโจมตีแล้วก็ความว่องไว เดี๋ยวเราจะได้เห็นร่างของสิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกๆกันอย่างแน่นอน ต้องนำไปต่อสู้กับพวกศัตรูที่โลกกว้างกันด้วยนะ น่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่กำลังรอคอยเกม เอ อาร์ บี เอส ตอนนี้พี่ก็ทำการสร้าง map ทดสอบ map ใหม่มาแล้วนะ เดี๋ยวยังไงก็จะรีบมาต่อกันให้รับชมนะครับผม เห็นบอกว่ามีอัปเดตเพิ่ม skin ตัวละครใหม่มาแล้ว เดี๋ยวต้องปลดล็อกกันให้ดู แต่ตอนนี้มาอยู่กับเกมนี้ก่อน ร่างของเจ้ามนุษย์ดูสินี่โอ้โหร่างกายมนุษย์เฮ้ยจากนั้นก็ไปในส่วนของหัวครับผมนี่หัวเจ้ากวางโอ้โหส่วนต่อไปขาเจ้ากอริลลาโอ้โหเลือดหกสิบห้า speed เจ็ด damage สิบส่วนแขนก็เป็นแขนของเจ้ากอริลลาเหมือนเดิมอู้พละกำลังนี่ไม่ค่อยจะเยอะ หางของเจ้าจระเข้ออกมาเลยโอ้โหสิ่งมีชีวิตตัวนี้มาต่อสู้ครับผมอย่าโอ้โหตบตีนี่พลังหมัดกอริลลาอือหือเฮ้ยไหวหรือเปล่าตอนนี้กำจัดมันโอ้โหนี่อย่างโหดเปิดเส้นทางครับผมแม่ขอดูหน้าตาหน่อยสิอืมเท่จริงๆเฮ้ยนี่มันเจ้าบอสมาตบตีครับผมโอ้โหเจ้าแขนปลาหมึกหัวแรดเฮ้ยอ้าวโอ้โหเมื่อกี้นี้แม่ไม่ผ่านเฉยเลยนะมานะเพื่อนเออรอบโจมตีตีก่อนได้เปรียบอืมอืมเออเออเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเอาชนะจนได้วิปลดล็อกร่างกายของเจ้ากอริลลาเฮ้ยเมื่อเทียบกับร่างกายมนุษย์อู้ speed น้อยลงแต่เพิ่ม damage แล้วก็เลือดที่มากขึ้นโอ้โหต่อไปก็เป็นหัวกวางเหมือนเดิมไปก่อนนี่แทบจะเป็นกอริลลาทั้งตัวหางยังเป็นเจ้าจระเข้เหมือนเดิมไปเลยเพื่อนต่อสู้มาแล้วจ้าตอนนี้เลือดถึงเก้าสิบสี่นี่โจเข้าไปมาพลังหมัดกอริลลาเฮ้ยอย่าลุมเฮ้ยมันจะลุมครับผมโปเออเลเวลสองตัวเบลเลอร์ดูเจ้าบอสหน่อยสิเฮ้ยเจ้าหัวแรดนี่ตบเข้าไปโปโปโอ้โหโอ้โหเฮ้ยไหวหรือเปล่าอือหื ตีก่อนได้เปรียบลำตัวกอริลลาแล้วก็โอ้โห หัวช้างครับผมเฮ้ยเมื่อเทียบกับหัวกวาง damage น้อยลง speed น้อยลงแต่ว่าเลือดเยอะครับผมต่อไปก็ขากอริลลาไปก่อน มือกอริลลาหางจระเข้ครับผมลุย โอ้โห กอริลลาหัวช้างตบตีศัตรูโป๊ะโป๊ะเฮ้ยโอ้โหตัวนี้มันนิ่งอยากจะได้พลังใหม่เหลือเกินต้องค่อยๆมาปลดล็อกเฮ้ยนี่มันหัวฉลามเอ้ยเอ้ยอือหืออย่างอึดเจ้าบอสอุ้ยก่อนจะเจอบอสอือหือเจอลูกน้องมันก่อนเฮ้ยตีแรงตีแรงมาเจ้าบอสจู่โจมสายฟ้าแลบอืมนี่เราอาศัยการตบที่รัวๆรุนแรงครับผมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สงสัยเราต้องอาศัยจังหวะการตีแล้วก็ค่อยๆหลบมาโป๊ะเออแบบนี้ก็จู่โจมได้อุ้ยสามแปดตีเข้าไปเจ้าบอสนี่มันโหดร้ายจริงๆโอ้ยหืออือหือสวนเข้าไปทีนึงยังไงยังไงเอ้ยโอ้โหอย่าโดนเออนี่ผมตีเข้าไปหลบมาอืมเฮ้ยสุดท้ายโอ้ยเรียบร้อยไหนดูซิคราวนี้จะเป็นชิ้นส่วนของอะไรเอ่ยอืมขาปลาหมึกเทียบกับกอริลลานี่รู้สึกว่าโอ้ damage speed เร็วขึ้นนี่ <laughs> แล้วก็แขนกอริลลาหางอันนี้ลุยเจ้าขาปลาหมึกแม่เดินทีนี่แบบว่าโอ้โห ดูเหมือนจะเดินช้านิดหน่อยนะเพราะว่าไม่ถนัดเดินบนบกโอ้มาดิไอ้ขาปลาหมึกอื้อหือมันลุมเฮ้ยใจเย็นแม่ไอ้แขนปลาหมึกก็ต้องโดนตบตายอยากจะเปลี่ยนมือเหลือเกินเฮ้ยเบื่อมือเจ้ากอริลลาแล้วเพื่อนเจ้าตัวนี้มาฟาดโอ้โหมันโดนฟาดก่อนอืมค่อยตีอ้าวเฮ้ยล่อมาที่ตรงนี้โอ้โหตบไปเฮ้ยขอหนีก่อนโอ้โหโอ้โห จังหวะตบหลังมันมาเอาดิอืมยี่สิบเอ็ดเอ้ยเอาไงโอ้โหยี่สิบใจเย็นสุดท้ายแล้วเฮ้ยตีก่อนโอ้โห อันตรายจริงๆลำตัวกอริลลา จากนั้นก็หัวช้างพลังแขนของเจ้าปลาหมึกเมื่อเทียบกับแขนกอริลลาพลังแขนเจ้าปลาหมึกมีเลือดที่เยอะกว่าแล้วก็ damage มากกว่าใส่แขนปลาหมึกไปเลยโอ้โห ตัวประหลาดเสร็จสิ้นโอ้โห มาแล้วจ้าตอนนี้ลุยโอ้โหหางใหม่ต้องได้แล้วล่ะตีแรงเฮ้ยใจเย็นจะโอ้โหโดนยี่ห้าว้ายใจเย็นเออเออสวนหลังมันไปทีนึงโอ้โหมันตีช้ามาฟาดไปโอ้โหเกือบโดนเฮ้ยจะเอ้ยไม่โดนไม่โดนอืมเอาดิมันหวดช้าอีกแล้วมาเข้าไปสู้อย่ามัดปลาหมึกเออ คราวนี้จะเป็นชิ้นส่วนอะไรเอ่ย น่าลุ้นอีกแล้วแม่น่าจะเป็นหางใหม่โอ้โหใส่หางเจ้าทีเล็กเข้าไป เออเบลเลอร์เธอ มาหางเป็นท่อน ลืมดูพลังไปเลยนะแม่มัวแต่แบบอยากจะสู้มาเจ้าตัวนี้อือสิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วก็หมัดซ้ายสามสิบสี่ตายตอนนี้อยากจะได้หัวใหม่อีกแล้วตบเข้าไปเฮ้ยเลือดสองอืมเจ้ากวางตัวนี้มันวิ่งไวเหลือเกินเอาละหวดให้ยับเอ้ยโดนลุมอุ้ยตีทีอ้าวหางเจ้าทีเล็กโอ้โหรู้สึกว่าจะเน้นเกี่ยวกับด้านเลือดแบบล้วนๆอุ้ยเจ้าบอสเลือดสองร้อยเฮ้ยเจ้าช้างแขนปลาหมึกอุ้ยใจเย็นจะโอ้โดนไปก่อนอุ้ยโอ้โหเอาดิตอนนี้ตีเข้าไป แม่เราก็วิ่งโคตรช้าจริงๆเฮ้ยอืมส่วนยี่สิบเจ็ดว้า เดี๋ยวเราจะลองเน้นเป็นสายที่ว่องไวที่สุดกันดูนะอืมน่าจะเป็นสายเจ้ากอริลล่าใช่ไหมอันนี้เป็นปลาหมึกดีกว่าอืมจระเข้ เออโอ้ วิ่งไวเป็นจรวดตอนนี้อุ้ยตีไวแบบนี้ก็เฮ้ยดีเหมือนกันเราจะต้องแม่สู้กับเจ้าบอสได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนเดี๋ยวผมเฮ้ยเออมันตีมาไม่โดนอืมสวนเข้าไป อะไรอะไรอะไรโอ้ยได้สองหมัดมาดิอือสายว่องไวครับผมมาตอดบอสฮ่า ตีตายเออ เอาละตอนนี้ก็หูยลำตัวเจ้าฉลามมีพลังที่เต็มเปี่ยมนี่ลำตัวฉลามมาแล้วจ้าทำไมไม่มีครีบมาให้ก็ไม่รู้เน้นสายว่องไวเหมือนเดิมแม่กอริลล่าแล้วก็แขนปลาหมึกยืดออกมาหางเจ้าทีเล็กละกันคราวนี้ไป มาแล้วจ้าความว่องไวก็พอสมควรเดี๋ยวผมมีพลังที่อึดขึ้น เอาละตบตี นี่หวดโอ้โหตายซะมาดูซิตอนนี้ให้เจ้าบอสมันหวดมาก่อนโอ้ยยี่สิบกว่าโอ้โหยี่สิบห้าเฮ้ยตอนนี้อืมตีไปสามสิบเอาละโอ้โหทำไมมันพลิ้วเฮ้ยทำไมมันว่องไวอืมเฮ้ยโอ้โหแย่แล้วเพื่อนตอนนี้มาโจสามสิบขอล่อมันมาก่อนโอ้ไม่โดนเฮ้ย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 เอ้ยไม่โดนเฮ้ยอืมหกสิบสวนทีเดียวตายเลยโอ้โห หัวเจ้ากอริลล่าอืมถ้าเทียบกับเจ้าหัวกวางทำไมหัวเจ้ากอริลล่านี่ดูกระจอกจังเลยนะสิบห้า แปด หนึ่งใช่ไหมอันนี้สิบสอง ห้า หนึ่ง <laughs> ลองใช้ดูสิอย่าโอ้โห ลุยโอ้โห สัตว์ประหลาดกอริลล่ามาแล้วจ้า หวดหวดอย่าหมัดแห่งความว่องไว แม่หมัดปลาหมึกนี่หากินได้ยาวๆโอ้โหมีหมัดที่ดีกว่านี้ไหมอยากจะได้จริงๆมาเลยเพื่อนโอ้ยผ้าสวนไปดีทีนึงเฮ้ยมาสวนกันไปอุ้ย เดี๋ยวผมโป๊ะ มาค่อยๆล่อมันเออเอ้ยโอ้โหย สวนแบบว่าคุ้มหรือเปล่า อือหือตอนนี้จังหวะดีในการตี อย่าสู้เลยเออตายกลางสะพานอุ้ยนี่มันโอ้โหบวก speed โคตรเยอะเฮ้ยขากระต่ายขากระต่ายมาก่อนสัตว์ประหลาดของฉันโอ้โหวิ่งไวเฮ้ยดูพลังตบตบโอ้ยเฮ้ยนี่มันพลังหมัดจรวดอือหืออือหือเฮ้ยอือหือหวดไปก่อนวิ่งหนีหวดไปวิ่งหนี อุ้ยปะทะกันโป๊ะโป๊ะอย่าโป๊ะโป๊ะเฮือยืนแลกไปเลยโอ้นี่มันหัวแรดนี่หว่าลองดูสิเฮ้ยนี่มันหางฉลามโอ้ยเจ้าแรด พันแบบว่าพันน้ำลึกตีไปยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอย่าหวดสี่สิบสองโอ้ยตายโอ้โห คราวนี้ลำตัวเจ้าหมาป่าแม่ทั้ง damage speed เลือดนี่ยอดเยี่ยมเจ้าบอสเรามาแลกพลังกันอืมอืมนี่เอาดิเอาดีโอ้โห คราวนี้ปลดล็อกโอ้โห หัวฉลามพลัง damage เต็มเปี่ยมครับผมเออเฮ้ยหัวฉลามโคตรน่ากลัวงั้นก็ต้องใช้เป็นพวกอืมขาปลาหมึกแขนปลาหมึกอะไรแบบนี้น่าจะดีหางเจ้าฉลามไปเลยละกันโอ้โห มาเลยจ้าโอ้โห วิ่งช้าแต่ก็ตีแรงเฮ้ย หวดทีห้าสิบสองเจอเจ้าบอสแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะให้เจ้าบอสเดินมาหาเราก่อนเออจึ๊บจึ๊บเออหวดแรงๆโอ้โห เฮ้ยแรงสุดๆ แม่เรียกได้ว่าเป็นเกมการต่อสู้แบบเพลินๆไปนะเกมนี้ใครที่อยากจะลองเล่นกันดูก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ